พามาดูบรรยากาศยามเย็นค่ะ แดดร่มลมตกเลยค่ะ อากาศกำลังดี ข้าวยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะเพิ่งใส่ปุ๋ย เพิ่งพ่นปุ๋ยเมื่อกี้เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยมาก หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่มองไปทางไหนก็ชุ่มชื้น สายตาเขียวขจี ไปทั้งท้องทุ่งเลยค่ะ